ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2อีกแล้วนะครับผม วันนี้เจอกันนะครับก็จะมีรถสวยๆเข้ามาอีกคันนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น รถที่เคยนะครับลูกค้าเคยซื้อไปแล้วนะครับพอดีลูกค้ามาเทิร์นนะครับเอาคันใหม่ออกไปนะครับเราก็กลับมาขายอีกรอบนะครับแต่รอบนี้นะครับจะปรับราคาลงให้นะครับราคาก็จะ เหมือนราคาแบ่งปันให้ลูกค้าไปใช้ต่อนะครับรถสภาพยังสวยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปชมกันนะครับผม โดยรอบนะครับเป็นสีใหม่นะครับตัวนี้ ตีไป 95% เลยครับสวยๆอยู่นะครับสีเขียวนะครับเดิมๆทำใหม่นะครับยังสวยๆอยู่เลย รถนะครับล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อ DC2 นะครับผมล้อแท้นะครับขอบ15นะครับผม ล้อแท้สวยๆฝาครอบครบหมดทุกอย่างนะครับผมตัวนี้ สีฝาทำฝากระโปรงดำนะครับตัวนี้นะครับ รถโดยรวมยังสวยอยู่เลยนะครับสียังสวยนะครับ ยังใหม่อยู่ทั้งคันอยู่นะครับผม ริ้วรอยก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับแทบจะ ไม่เยอะเลยนะครับผมตัวนี้ฝากระโปรงดำนะครับ ตัวนี้นะครับรถภาษีนะครับปี67นะ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ต้องขออภัยนะครับรถคันนี้ รายละเอียดก็ยังมีอยู่ในคลิป อยู่นะครับอีกคลิปอยู่ EP อีก EP หนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้เอามาทำคลิปใหม่ให้ชมกันอัปเดตนะครับผมว่าสภาพรถก็ยังดูสวยเหมือนเดิมอยู่นะครับ ใครที่สนใจอยู่รอบที่แล้วที่พลาดไปนะครับคันนี้ลูกค้า เอามาขายคืนให้เรานะครับเพื่อที่จะเอาคันใหม่ไปนะครับเราก็ เอามาลงขายให้อีกทีนะครับตัวนี้ รถยังสวยอยู่เลยนะครับผม โดยรอบยังสวยครับทั้งคันนะครับ นี่ครับ ล้อยังสวยๆอยู่เลยนะครับเป็นล้อแท้ DC2 นะครับเราไม่ถอดเหมือนเดิมนะ ให้ไปเลยครับผมตัวนี้ ภาษี67นะครับผมตัวนี้นะครับ รถสวยอยู่เลยนะครับสวยมากนะครับจัดทรงจัดอะไรเรียบร้อยนะ ตัวนี้ครับเดี๋ยวยังไงเราดูภายในครับภายในนะครับเป็น ไฟฟ้านะครับทั้งคันนะตัวนี้นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเปลี่ยนให้ใหม่หมดน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ วิทยุเล่น MP3 นะครับ USB Bluetooth นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับผมตัวนี้ก็ยังสวยๆเป็นเกียร์ธรรมดานะตัวนี้เกียร์ธรรมดาก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับผม ก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ภายในนะครับนี่ โดยรวมเบาะเบอะยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผู้นั่งนะครับก็ยังสวยๆอยู่ นะครับเจ้าของที่ซื้อไปนะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ซื้อไปใช้ถนอมมากนะครับผม ประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะครับผมนี่ครับยังรักษาได้เหมือนเดิมเลยสวยๆเหมือนเดิมนะครับผม สภาพนะครับไม่ต่างจากเดิมที่เอาไปเลยนะครับดูแลดีมากนะครับผม นี่ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ไม่ผิดหวังครับใครที่เอาไปใช้ต่อคันนี้นะครับใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ครับ ครับด้านท้ายนะครับผม ยังสวยๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ครับ ท้ายก็เดิมๆเลยนะครับนี่ นะครับเดิมๆเลยครับผม นี่ยังเดิมๆอยู่นะครับมีรอยอาร์คอะไรยังเดิมอยู่นะครับ ภายนอกกว้างขวางนะครับข้างหลังนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับเครื่องนะครับผมสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับเป็นเครื่อง B15 นะครับผมตัวนี้เพิ่งลงมาใหม่นะครับลงเล่มเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้รถเครื่องตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เครื่องใหม่ไม่เคยแก๊สนะครับลงเล่มครบเรียบร้อยนะครับโอนปกติเลยนะครับสบายใจหายห่วงได้นะครับเครื่องฟิตๆเลยนะครับผมยังสวยอยู่เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ คานหน้าเดิมๆเพจเปิดอยู่ครบนะตัวนี้ครับรอยอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ครบทุกอย่างนะครับ นี่ครับรอยอาร์คนะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเคครับ ครับรถคันนี้นะครับลดราคาพิเศษนะครับเหลือแค่ 59,999 บาทเท่านั้นนะครับเป็นราคาพิเศษนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 0800733492 ติดต่อได้เลยนะครับ คันนี้ได้ส่วนลดไป 20,000 เลยนะครับจากปกติราคา 79,999 บาทนะครับใครที่หารถใช้งานอยู่คันนี้บอกเลยนะครับ สวยมากนะครับรีบมาจับจองกันได้เลยครับดูรถสมุทรปราการนะครับหรือให้บริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากๆนะครับ